เมื่อวานก็ได้ยินนางบ่นว่าอยากกินเฟรนช์ฟรายนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาจัดให้นางกัน ฮัลโหล
มีอะไร
อยู่ไหนคะ
อ่ะให้เธอดู
อยู่ไหนอยู่บ้านเหรอ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราเอาไก่ไปฝากนะคะ กับโดนัท
ไก่โดนัทคือของใคร
ของเธอไงกับเฟรนช์ฟรายไงที่เธออยากกินน่ะ
ที่ไหนอ่ะ
เราอยู่ในเมืองเรามาซื้อกล่องพัสดุ
รักตัวเองนะ
จ้าแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเราเอาเข้าไปให้นะคะ
ตัวเองรักข้าไหม
รักทำไมยังไม่รักอ่ะ
ถ้าแกไม่รักนะข้าทำแท้งนะ
<laughs> อย่าเพิ่งทำแท้งสงสารเด็ก
จะไปหาร้านขายกาแฟเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราเอาไปให้ที่ร้านขายกาแฟนะคะ
ไป ไปบ้านเพื่อนแกไหม
อะไรนะคะ
ไปเพื่อนแกไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวจะกลับแล้วแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
รักตัวเองนะ
จ้ารักตัวเองจ้า ครับหลังจากเสร็จจากการซื้อกล่องพัสดุนะครับ ก็ ซื้อขนมวงกลมกับไก่นะครับ มาให้นาง เดี๋ยวไปให้สาวสวยกันนะครับ นี่สาวสวยของเรา จ้าเอ๋ วันนี้ไปไหนครับวันเนี้ย
ไม่ไปไหนเลย
เหรออันนี้เราซื้อของมาฝากขนมวงกลมกับ ไก่ไงแล้วก็เฟรนช์ฟรายของเธอเนี่ยไง นี่ กินข้าวยังคะ ทำไมไม่เช็ดขี้ตาออกอะ
ยัง ทำไมหรอ
เช็ดออกดีๆอ่ะเดี๋ยวเราเช็ด ออกไหม โอ้โหให้เราเช็ดให้เหรอ
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงเอากระดาษทิชชู่ก่อน
ไปซัก
ไปซักไหนเดี๋ยวตอนเย็นอ่ะตอนเย็น
หรอ
ๆจ้า
ทำไม
อะไรนะ
ทำไมหรอ
จะไปซักเลยเหรอ
อือฮะ
เดี๋ยวรออีกประมาณสักอีก2 ชั่วโมงเนาะค่อยไปซักเนาะ
อืม อืม
แล้วกินข้าวยัง
อืม ยัง
โอเค
อยากได้ผู้ชาย
อยากกินผู้ชาย
มาขอที
เฮ้ยไม่ได้เธออย่ามาขอไม่ได้นี่คนดูเธอนะเธอ ดูเยอะนะแพน
<laughs> อ่ะทำไม
เราจะไปไหนต่อคะ
ยังไม่ไปไหนเลย
จะไปไหนจะไปร้านกาแฟเหรอคะ
ไม่ใช่
จะไปไหน
ไม่บอก
ใช่สิความลับเยอะนะเราอ่ะ
<laughs> ก็ได้
โอ้พอแล้วมาทุบเด็ก เราไปแล้วเดี๋ยวเราไปบ้านหนูก่อน
ไป
เดี๋ยวเราไปเตรียมของรีวิวก่อนนะโอเคนะเดี๋ยวค่อยเจอกันนะตอนเย็นเนาะโอเคบ๊ายบาย
อือฮึ อือฮึ
FC เร็ว
ไปเจอแกอีก
เออใช่เดี๋ยวเจอแก
เจอรูปแกอีกอ่ะ
ใช่เหรอ
หามาอะไรบ้านนู้น
บ้านไหนคะ
รถที่นี่แอบอยู่ที่บ้านอื่นละ
<laughs> มีแอร์ล่ะ
<laughs> ไม่อยากให้แกเห็น
เหรอทำไมล่ะ
กลัวแกจะเห็น
ก็เห็นใน FC เขาอยากเห็นเธอแพน
อยากไปวัดสั่ง
วัดในเดี๋ยวเสาร์หน้าเราพาไปวัดหลวงตามหาบัว ไปซื้ออาหารให้สัตว์เนาะ
ต้องไปลงตามกันเท่านั้นไปคนละทาง
เออใช่ไหม ใช่คนละทางเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปกับเราเนาะไปให้อาหารสัตว์เนาะ
อือฮะ ใช่
โอเคค่ะ
มาขอให้
โอ้ ยไม่ได้ ไม่ได้เลยนะอยู่ฝั่งเนี้ยน่ะ
แกไม่รักข้าใช่ไหม
โอ้รักรักเดี๋ยวค่อยเจอกันตอนเย็นเนาะ
อือฮึ
โอเคค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย FC ด้วยบ๊ายบายค่ะ
ไปบาย มา
เฮ้ย
มาขอดูหน่อย
อะไร
มาขอดูหน่อยแป๊บนึง
ดูอะไรดูอะไร
ดูกล้องหน้ากล้องหลังแกเนี่ย
นี่ไงเห็นยังหล่อสวยไหม ใคร
ก็เมียแกนะ
ไม่ใช่เหรอเมียเราเหรอ
คาดโกนหนวดมั้งนา
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวเราไปโกนหนูสิวเราขึ้นเต็มหน้าเลยเนี่ย
อุ้ยมาชอบแกะ
หนูไม่เอาไม่แก่มันจะอักเสบไม่เอา
ทำไมแกกลัวเหรอ
ไม่อาจจะอักเสบมือไวนะโอ้ยพอแล้วแพท เฮ้ยพอแล้วไม่แพท อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งเลยนะที่ไม่ชอบเปิดกระจกหมด อันตรายมือไวมากคนนี้มือปลาหมึกไปแล้วเราไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกัน
เปล่าเหรอ
ไม่แพนไม่เล่นแล้วไม่แล้วเราจะไปแล้วบ๊ายบาย
ที่ตัวเองชอบแกะของข้าเนี่ย
โอเคขอโทษอ๋อก็สิวไงมันแกะมัน
กาก็ชอบเล่นของแกมันไม่ได้หรอห่วงเหรอ
ไม่เอา ไม่เอาเราไปแล้ว
ห่วงเหรอตัวเองไม่รักข้าเหรอกูทำแทงนะตัวเองรักข้าไหม
รักรักค่ะ จ้าเราไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปะเข้าโรงแรม
รักไม่เข้าโรงแรมมีตังค์เหรอชวนเข้านี่ก็เกาแต่ขาโว้ย
ต้องมีบัตรเครดิตเท่านั้น
เหรอมีบัตรเครดิตด้วยเหรอ
บัตรของแกนะ
เหรอเราไม่มีบัตรเครดิตหรอก
ใส่แว่นไปไหนเนี่ย
ใส่แว่นนี่มันแสบตาแสงแดดมันจ้า
โอ้ทำไมแสบปากเขาโรงแรม
ไม่เข้าแล้วเราไปก่อนแล้ววันนี้รูปไล่เหลือเกินวะ
ตัวเอง
ไป พอแล้วเราจะไปแล้ว
ข้าเหรอ
รักรักโอ๊ย เนี่ยทีหลังจะจอดอยู่ฝั่งนู้นนะ
มาขอได้ด้วยเร็ว
ไม่เอาไม่เล่นไม่เอา
เธอนะ นะ
ไม่เอาแพนเราจะไปก่อนเอา
แป๊บนึงแป๊บขอเล่นแป๊บนึง
ไม่เอา เอาเล่นเล่น
นะขอเล่นหน่อย
เอาเล่นเล่น
บาย บ๊ายบาย
bye bye ค่ะโบกมือให้ FC ด้วย โพสสวยๆให้ FC ดูก่อนเร็ว นี่เป็นไงล่ะอันนี้ไปยืนอยู่ไกลๆก่อน FC เขาไม่เห็น เป็นไงล่ะโพสกันอันนี้ด้วยโพสสวยๆค่ะหนึ่งสองแชะแชะแชะโพสท่าอื่นบ้างเปลี่ยนท่าอื่นด้วย สวยมากโอ้โห พอแล้วไม่ได้เลยปิดกระจกรอเลย โอ้ เขาล้อเล่นเขาล้อเล่น อะไรคะเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วเจออยู่กันอยู่บ้านหนูเนาะ
ปิดทางไหนวะเนี่ย
ไม่เอาแล้วไปก่อนแล้ว
ปากคำแล้ว
ไม่เข้าโรงแรมพอเลย
ปากคำแล้ว
เราไปก่อนแล้ว ไปแล้วเราไปแล้วแพนเราจะปิดกระจกงับมือเธอนะ
ไม่จะเปิดกระจกออกมา ยัง
ล้อเล่น
ลองดิกูจะเอากู ลองดิกูจะเอากูหินทุบกระจกให้แตกเลย
เราล้อเล่นล้อเล่น เอโอเอโอเอโอเอ เราไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
แบลกูหินก่อน
โอ้ยไม่เอาไปก้อนหิน
ทุบกระจก
ไม่จะทุบทำไมฮะ
ก็เล่นหน่อยของแกมั่ง
ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันบ้านอู่เนาะ บ๊ายบาย FC ก่อน อันตราย